แทนแทน เริ่มแล้วครับ เทศกาลบอลลูนและไฟล้านดวง ตามแอดมินมาเลยครับ
ไปแล้วไปลากไปเลย วู้วู้วู้ ครับงานนี้จัดได้ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรและสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร สมาคมธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร สมาคมท่องเที่ยวโดยชุมชน สวยงามมากครับ โดยเฉพาะตรงนี้ครับดอกไม้เขาจัดได้สวยงามมากเลยนะครับก็ทุกคนจะต้องถ่ายรูปกับในหลวงรัชกาลที่ 9 แล้วก็นำไปโพสต์เป็นภาพแรกของ Facebook แน่นอนก็จะทำให้มียอดไลค์ขึ้นเป็นนับร้อยไลค์เลยครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มาถ่ายมุมนี้สวยงามมากครับ ส่วนบอลลูนครับก็จะขึ้นกันทุกวันเลยตั้งแต่วันที่ 8 วันนี้ วันที่ 8 นะครับขึ้นตั้งแต่ 17 นาฬิกา ก็ชั่วโมงละ 1 รอบครับวันละ 5 รอบ นะครับเป็นเวลา 10 วันนะครับมีตั้งแต่ 8 ถึง 17 ขึ้นทุกวันแน่นอนครับ วันนี้คิดว่า ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์นะครับนับร้อยนะครับมาทำคอนเทนต์กันก็ วันนี้ แอดมินก็ได้เข้าไปดูบรรยากาศโดยรวมแล้วครับ ก็ตรวจนับแล้วก็ประมาณนับเป็นแสนแสนรายครับก็เป็นงาน ยิ่งใหญ่มากครั้งแรกของ ชุมพรของภาคใต้นะครับที่มีงานบอลลูนและไฟล้านดวง นักท่องเที่ยวมาเป็นแสนเลยนะครับเนื้อที่ที่หนองใหญ่ 3,000 กว่าไร่นะครับโดยเฉพาะตรงนี้ที่ อาคารแปดเหลี่ยมบริเวณ เวทีกลางนะครับ โอ้ เยอะมากครับนักท่องเที่ยว ก็ทุกคนตื่นเต้นนะครับแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์มาเป็นร้อย นะครับเมื่อคืนแอดมิน อัพโพสต์ไปปรากฏว่ามียอดแชร์ รวมๆกันก็หลายพันแชร์ครับก็วันนี้ก็ bye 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 นี่ bye bye ครับแอดมินจะเก็บภาพนิ่งฝากคุณผู้ชมครับดูโพสต์ต่อไป เราทำไปทั้งหมดประมาณ 10 วันนะครับวันละ 5 โพสต์ โอ้ประมาณถึง EP 40-50 แน่ๆเลยก็ให้ท่านผู้ชมตามนะครับวันนี้บ๊ายบายแล้ว